สวัสดีครับ ผมนายสมบูรณ์พิมพ์สุข อยู่บ้านเลขที่ สามสองเจ็ดหมู่สิบ ตำบลท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ความเป็นไปเป็นมาแต่ขึ้นหลังแต่กี้ก็มีที่อยู่นี่สิบเอ็ดไร่ แต่ก่อน ปีใดฝนดีจังได้เฮ็ดนาแล้ว ปีใดเฮ็ดฝนบ่ดีก็เฮ็ดบ่แล้วครับ พอพอดีต่อมามีหน่วยงานเพิ่นมาขุด ของชลประทาน ผมเลยเอาขี้ดินให้เพิ่นขุดสระประมาณสองไร่ บัดนี้ สองไร่ยามแล้งมาผมก็ปลูกผัก ปลูกสวน บักฮุ่ง บักแตง บักพริก บักเขือ แล้วก็ปลูกผัก แล้วก็ตกแล้งมาผมก็หาปลามาเฮ็ดปลาแดดเดียว เฮ็ดปลาแดดเดียวขาย เฮ็ดส้มปลาขาย อาชีพแต่ก่อนครับ ต่อมาหน่วยงานรัฐเพิ่นมา พัฒนาชุมชนเพิ่นมาเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลให้ สี่ไร่ เฮ็ดสี่ไร่แล้วบัดนี้ผมก็มีฐาน ฐานอยู่สี่ฐาน โคกหนองนาโมเดล แล้วก็แปลงผักปลอดสารพิษ แล้วก็ปุ๋ยอัดเม็ด แล้วก็ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ฮอร์โมนไข่ เอามาไว้ใส่ผักนะครับ และตอนนี้อยู่สวนนี่กำลัง เสียบยอด บักทัน นะครับ ร้อยกว่าต้น อีกหกเดือนคือสิเป็นหน่วยเป็นหมากแล้วครับ
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด หมู่ที่ สิบ ตำบลท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย โดยมีนายสมบูรณ์พิมพสุข เป็นประธานคณะกรรมการศูนย์ เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอท่าบ่อ ซึ่งมีแปลงเรียนรู้หลักคือการปลูกผักปลอดภัย โดยปลูกผักบุ้งกระเพราเป็นหลัก และมีฐานเรียนรู้จำนวน สี่ ฐานเรียนรู้ประกอบด้วยฐานการเรียนรู้ที่ หนึ่ง การบริหารจัดการพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ โคกหนองนาโมเดล ฐานการเรียนรู้ที่ สอง การลดต้นทุนการผลิตโดยใช้ปุ๋ยหมักน้ำหมัก และสารชีวพันธุ์ ฐานการเรียนรู้ที่ สาม ปุ๋ยอินทรีย์เคมีอัดเม็ด ฐานการเรียนรู้ที่ สี่ การปลูกผักปลอดภัย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอท่าบ่อมีแปลงเรียนรู้ให้เกษตรกรที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาและทดลองได้ พร้อมทั้งนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ในกระบวนการผลิตเพื่อให้เกิดการถ่ายทอดความรู้ไปยังเกษตรกรและชุมชน โดยรอบคนในชุมชน สามารถเรียนรู้และผลิตใช้เองได้ส่งผลให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองได้เกิดการอยู่ดีกินดีและยกระดับคุณภาพชีวิตในชุมชนอย่างยั่งยืน